ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องว่า ถ้าคุณตีกอล์ฟเป็นคุณอยาก turn pro คุณต้องไปที่ไหนนะฮะ ต้องไปอบรมที่ไหน อบรมกี่วัน อบรมแล้ว ใช้สอบภาคสนามได้กี่ปี วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจสำหรับใครที่ตีกอล์ฟนะครับ ก็คือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบตีกอล์ฟนะครับเป็นช่างแต่อยากตีกอล์ฟตีไปตีมาก็คิดว่าตัวเองเก่งนะครับ ก็อยากไปสอบเป็นโปรแข่งขันกับเขานะครับ แต่สอบไม่ผ่านสักทีนะครับ ถ้าผมสอบผ่านก็คงอายุ หกสิบห้า ผมอันวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำสำหรับใครที่อยากไปสอบนะครับเพราะว่าผมเห็นเพื่อนในก๊วนหรือว่าคนที่ผมไปตีด้วยหลายคนก็ ก็มีฝีมือดีๆทั้งนั้นนะครับ สามารถที่จะสอบโปร โปรก็มีสองโปรนะครับ ไม่ใช่โปรลกปกนะครับ โปรอ่าอันดับแรกก็เป็นโปร จี ไอ ถ้าคุณสอบผ่าน จี ไอ คุณสามารถที่จะไป teaching นะครับสอนเด็กๆ หรือว่าสอนใครก็ได้คุณมีบัตรโปร มันจะทำให้ให้คุณดูดีมีมีราศีแล้วมีอ่าเขาที่มาเรียนกับคุณก็สามารถที่จะ อ่าตีราคาได้นะครับ เพราะว่าคุณมีการ์ดโปร อีกอันหนึ่งโปร ที พี โปร ที พี ตรงนี้คุณถ้าคุณสอบผ่านนะ คุณสามารถที่จะไปแข่งขัน ในประเทศไทยได้เลยนะครับ การ์ดโปรอย่างนี้นะครับ ชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวนะครับ อย่าให้มันเซ็งกระตายนะครับ สั่งกระตายนะครับ อยากทำอะไรทำไปเลยนะครับ เป็นช่างช่างผมก็เป็นช่างนะครับ แต่ผมก็อยากสอบ ผมสอบมาสามครั้งแล้วไม่ผ่านสักที แต่ผมจะเอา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 ประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับ ไปสอบโปรที่ไหนนะครับ สอบโปรคุณมีสอบอยู่ที่เดียวนะครับ ไปอบรมก่อนนะครับ ไปอบรมก่อนที่สนาม ปัญญานะครับ สนามปัญญาอยู่ที่รามอินทรานะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีคุณก็ สมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สมัครทางอินเทอร์เน็ต เสียตังไปประมาณ สามพัน บาทนะครับ แล้วคุณก็กรอก กรอกนี่นะก็โอนบัญชีไป แล้ววันรุ่งขึ้นรุ่งเช้านะครับ คุณก็เอารูปไปนะครับ คุณอย่าลืมถ่ายรูปไว้ก่อนนะ เขาให้คุณถ่ายรูปแล้วก็ ปริ้นปริ้นในอินเทอร์เน็ตตรงนั้นน่ะที่คุณสมัครนะฮะ แล้วก็แปะรูปแล้วก็เขียนว่าสมัครไอ ที พี ที ไอ จ่ายเงินยังไง แล้วก็อายุเท่าไหร่นะครับ เขียนไปเลยครับ แล้ว ในอินเทอร์เน็ตคุณจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ตื่นเช้ามาคุณไปอบรม เขาก็จะนัดวันเวลาอบรมไว้ คุณดูในอินเทอร์เน็ตในสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยนะครับ เขาก็จะนัดวันอบรม คุณก็ไปแต่เช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมาเกินสองโมงครึ่งนะฮะ สองโมงหรือสองโมงสิบนาทีเนี่ยเขาไม่ให้เข้าเลยนะครับ เขาไม่ให้เข้าเลย การแต่งกายนะครับ ใส่เสื้อคอวี หรือว่าใส่แบบเหมือนไปตีกอล์ฟนะครับ รองเท้าต้องเป็นรองเท้าคัทชูอย่าใส่แตะเด็ดขาดนะครับ ผมไปครั้งก่อนมีปัญหา อ่าคนหนึ่งใส่รองเท้าแตะไปเขาก็มีปัญหากันนะครับเอาให้มันดีๆดีกว่าใส่รองเสื้อดีๆนะครับเสื้อดีๆก็รองเท้าดีๆเอาแบบว่าดูดีเอาดูดีแล้วกันนะครับไปก่อนสายสองโมงนะครับก็ไปอบรมวันหนึ่งนะครับ ช่วงบ่ายเขาก็จะมีเลี้ยงข้าวนะครับเลี้ยงข้าวเสร็จก็ เขาก็จะอบรมต่อนะครับอบรม การ กติกาเส้นแดงเส้นเหลืองนะครับการอ่านยาดเอ็ดนะครับ คุณถ้าคุณไม่เคยอบรมนะครับผมแนะนำนะคุณให้ไปดูคลิปของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยก่อนดูพอคร่าวๆนะครับถ้างั้นคุณมึนตึ๊บแน่นอนมันมีหลายข้อมีทั้ง เจ็ดจุดสอง เอ เจ็ดจุดสาม บี นะครับแล้วก็ ก็ดูไป คุณอาจจะง่วงนะครับให้ดูในคลิป YouTube ของสมาคมกอล์ฟประเทศไทยหน่อยก่อนนะครับแต่ละคลิปก็ทำไว้ดีมากเลยครับตรงนี้แล้วช่วงท้ายเขาก็จะมีเทสทดสอบนะครับทดสอบว่าคุณผ่านไม่ผ่านนะครับอันนี้แหละจะทำให้คุณว่าคุณจะไปได้ภาคสนามไหมนะครับถ้าคุณสอบผ่านนะครับคุณก็สามารถที่จะไป ภาคสนามได้นะครับ อบรมนะครับหนึ่งวันใช้ สามพัน บาทนะครับต่อไปเป็นภาคสนามมันก็จะห่างกันประมาณเดือนหนึ่งถ้าคุณอบอบรมกุมภานะภาคสนามก็จะอยู่ประมาณเมษานะครับคุณก็สมัครภาคสนามภาคสนาม มันก็จะมีสองที่ถ้าคุณอบรมเดือน เดือนกุมภา สนามสอบที่คุณจะสอบได้ก็คือวอเตอร์มิลนะครับ วอเตอร์มิลนะครับวอเตอร์มิล ส่วนส่วนคุณอ อบรมเดือนตุลานะครับ สนามสอบก็จะเป็นกบินบุรีสปอร์ตคลับนะครับ อบรมครั้งหนึ่ง นะคุณอบรมครั้งหนึ่ง คุณ สอบภาคสนามได้สี่ครั้งหรือว่าสองปีนะครับถ้าสองปี คุณสอบอยู่ครั้งเดียว สองปีคุณสอบอยู่ครั้งเดียวถ้าคุณจะมาสอบใหม่คุณต้องมาอบรมใหม่นะครับ หนึ่งปีนะครับเอ้ยอบรมหนึ่งครั้งสอบได้สองปีหรือสี่ครั้งถ้าคุณจะสอบครั้งที่ห้านะครับคุณก็ต้องมาอบรมใหม่เสียอบค่าอบรมใหม่อีก สามพัน นะครับ ถ้าคุณปีหนึ่งเขาจะจัด จัดอบรมอยู่สองครั้งนะครับเดือนกุมภากับเดือนตุลาแต่ภาคสนาม ภาคสนามก็จะเป็นเดือนเอ่อเดือนเมษา กับเดือนตุลานะครับ แล้ว สนามความยากง่ายนะครับ วอเตอร์มิล กับอันนั้นต่างกันยังไง นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเพราะบองเพราะสองสนามนี้ผมไม่ผ่านสนาม นะครับสอบ สอบก็รู้ว่าตัวเองเออเออใช้ได้ในในสนามทั่วไปแต่ไป เล่นอย่างนั้นแบบเกรงมากเกรงมากส่วนกฎกติกายังไงผมจะค่อยๆพูดไปนะครับใครที่เป็นเริ่มต้นตีกอล์ฟใหม่นะครับ กดติดตามผมไว้นะครับว่าไม้กอล์ฟมีเท่าไหร่ สนามที่ไปซ้อมเนี่ยสนามสนามดินน่ะ คุณมีที่ไหนบ้างและสนามอะไรแบบ ถ้าคุณ เป็นนักกอล์ฟใหม่แล้วคุณ เข้าไปโดดในสนามดีเลยอย่างนั้นไม่ได้นะครับโดนเขาไล่นะครับตรงนี้นะครับว่าถ้าเป็นนักกอล์ฟใหม่ควรจะไปสนามไหนผมจะแนะนำ อ้าวผมทวนที่แป๊บหนึ่งนะครับ สอบที่ อบรมที่ปัญญานะครับสนามปัญญาอยู่ที่รามอินทรานะครับหนึ่งวันแต่งกายสุภาพรองเท้าคัตชูนะครับ อ่าอบรมเสร็จเขาก็จะมี มีทำข้อสอบนะครับข้อสอบนั้นจะนำพาคุณไปถ้าคุณผ่านคุณก็จะได้สอบแต่ถ้าไม่ผ่านถ้าคุณอยากสอบภาคสนามเขาก็จะให้คุณทำใหม่ที่โน่นนะครับลองติดตามในเว็บไอ้ของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยไว้นะครับ เวลาไปสอบต้องทำยังไงนะครับอ่าคุณจะเขียนอะไรอย่า ไออ่าน อ่าอะไรนะ ยาร์ดยาร์ดเอ็ด ยาร์ดยาร์ดเอ็ดอ่ะก็คือใบใบ ใบตำแหน่งอย่างนี้อ่านยังไงเดี๋ยวผมมาบอกในคลิปหลังนะครับสนามดินที่ไหนดีสนาม สนามคุณถ้าคุณเป็นนักกอล์ฟใหม่เริ่มต้นใหม่คุณจะไปที่สนามไหนตรงนี้นะครับผมมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่บอกว่าถ้าคุณอยากเป็นโปรนะครับโปรมันก็จะมี ที พี นะครับ ที พี ตรงนี้กับ จี ไอ ที พี สอบ สี่วัน จี ไอ สอบสองวันนะครับ จี ไอ สองวันต้องไม่เกินบวกยี่สิบ ถ้า ที พี สี่วันต้องไม่เกินสิบหกนะครับ ถ้าคุณทำได้อย่างนั้น คุณเป็นโปรนะครับคุณเป็นโปรแล้วนะครับ ก็เป็นกีฬาที่ผมว่ายอดเยี่ยมนะครับทำให้ ผมเลิกบุหรี่และก็เลิกเหล้าได้นะครับ ไม่เลิกไม่ได้คุณตายคาสนามแน่นะครับ นะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะมาเล่าว่า สนามวอเตอร์มิล กับสนามกบินบุรี มันต่างกันยังไง นะฮะอันไหนดีกว่า อันไหนไม่ดีกว่านะครับผมเจอทั้งสองสนามนะครับ ยากง่ายต่างกันยังไงคลิปหลังครับผมขอบคุณครับ